โดดงานเที่ยว
คนละสามฝาเนาะเบา
ชีวิตน้ำหมดไปขวดแล้วเนี่ย เหลือฝาเดียวพอ ไก่กูเป็นไรวะ
ๆมาจ้ะ
พวกผมผู้ชาย3คน โดนผู้หญิงคนหนึ่งโกงโลกไม่ยุติธรรมทริปแรกหลังโควิด นัด8 โมง 8:16ทริปแรกกูสาย เยี่ยม
วันนี้น่าจะเลทแล้ว เดี๋ยวรอสุกมารับ
ทำไมพี่มารับผมช้า
พี่น่าจะมาเร็วแล้วแหละ แต่เราอาบน้ำช้า
คุณสุขกับไก่ย่างไม้ใหญ่ของเขา
นี่ก็5 โมงกว่าแล้ว ไฟยังไม่ติดเลย
ข้าวก็หิว เอาจริงเรื่องนี้มันต้องไม่เกิดขึ้นนะถ้าคนไม่ซื้อไก่มา ทำไมมันเหนื่อยพัดอะไรแบบเนี้ย
ป่านนี้นั่งจ้วงซุกี้กันแล้ว
และประเด็นคือนะคนซื้อไก่ก็ไม่มาพัดกูทำ นู่นไปนั่งตกปลาอยู่นู่น อ๋อ
<laughs> อยู่นี่
พอแล้วได้แล้วนะ
แล้วคิดดูตกปลาถ้าได้ปลามา
อุ้ย
ย่างอีก
มันจะแรงนะสอนพอแล้ว
ให้เจ้าของไก่เขาหน่อยเอา
พา
ดูไก่ครับ
ม นี่ครับลำบากลำบน ก่อเตาตั้งนาน
เฮ้ยเชี่ยกลิ่นหอมดีป่ะ
ได้เรื่อง
เดี๋ยว ตอนนี้ 5:18นะครับมารอดูกัน ไก่จะสุกกี่โมงเดี๋ยวมาอัปเดต ตอนนี้ จะทุ่มละแคมปิ้ง มื้อค่ำ วันนี้มีอะไรกินไก่ย่าง แล้วก็ สุกี้หม้อรวมของจริงนะครับอันนี้คือสุกี้หม้อรวมของแท้อากาศดีอยู่เด้อ ไม่ร้อนเลย อร่อยปะ ฝีมือสุกี้ กลับไปเรียกพี่ว่าเชฟแค่นั้นแหละ แม่ครัว ส่วนคนนู้นไม่ค่อยทำอะไรเลยกินอย่างเดียวผมโคตรเซ็ง
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เราเจอตรงกันมา ทุกคนดีแต่ไม่มืดข้างหลังไม่มืด
เอานี้เราจะมีอูโน่ให้เล่นกันบทลงโทษสำหรับคนแพ้คืออะไรดีเพราะมันต้องโดนรอบวงเพราะมันจะมีผู้ชนะคนเดียว
ลาออกจากเพจแล้วออกจากงานไปด้วยเลย จะไม่ต้องเจอกัน
เลิกคบไปเลย
อันนี้จะต่อยกันเลยไหมนะเอาต่อยกันเลยไม่ต้องทำขนาดนี้เราต่อยกันเลย
หนึ่งฝาไป หนึ่งฝาเบาๆ
หนึ่งฝาบ่หนึ่งฝาว่าเอากินน้ำองุ่นบูดกันหนึ่งฝา นี่แหละ
อันไหนของพี่เนี่ย
อันนี้
โอ้ยโอ้โห
นี่ไปพี่
เอาลิ้นมาให้พี่กินดีกว่าถ้าขนาดนั้นอะ
โชคดีบวก2ไปก่อน
นี่เอ้า
เอ้ยอีกอ๋อสอง
โชคดีย้อนกลับไป
สีเหลือง
สีแดง
บวกสอง
ไม่ชอบสันเลย
ไป
เฮ้ย เปลี่ยนแล้วมั้งอย่างเงี้ย
กลับมาสีเดิม
กลับสีเดิมดิ
โถ เอาเพิ่มอีกดิ ไม่มีจริงๆมีใบนี้จริงๆพี่ไม่ได้แกล้งพี่หมดแล้วจริง
จั่วไปก่อน
กูจั่วรอเลย
จั่วสองใบดิ
เอากูจั่วเบิ้ลโชว์เลย กูจั่วเบิ้ลเลย
อยากจั่วดินะอยากจั่ว
กูให้สองใบ
อยากจั่วเอาไปสองใบ
ไปยาวเลย
โชว์เหนือไงความอยากจั่วก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
6 ใบ เปลี่ยนสีบ้าง
สีเหลืองก็ดีอยู่แล้วนี่เปลี่ยนทำไมเนี่ย
ไปดิไปดิ
โอ้ยไป ไม่มีเลยเหรอ
กูมีกูลงเลย
กูโอ้ย ไม่น่าเปลี่ยนไงบอกไม่น่าเปลี่ยนไง
สีแดง
ยกกองไปดีกว่ามั้งงานนี้ก็
เอาสีแดงทีนึงเอา
กูกับมึง ไม่มีก่อน มันมีแดงเหรอวะในกล่อง อ่าน อะไรวะเนี่ย
ไปดิไปดิพี่สุกสีแดงอ่ะ
โอ้ยพี่เหรอ โอ้7 ใบสีเดียวกันแต่กูจั่วมาเนี่ยมึงเชื่อว่าไพ่
ยังสีแดง
กูงง
เยอะยังไพ่เยอะยัง
เยอะเลยเยอะเลย
เอาไปสอง
สีเหลืองสองใบ
โชว์คู่ไปเลยนี่
ไพ่เยอะขนาดนี้ไม่มีก็แปลกแล้ว
อูโน่
เฮ้ย เอาเว้ย
ตะกี้กี่ฝากี่ฝา
โชคดีไป
สาม
ไม่ต้องอาบน้ำกันแล้ว
กูมีสองช้อยตอนนี้ในกู
ห้ามปรึกษากันดิอย่าขี้โกง
ถ้ามีบวกก็ลงต้องลงบวกอะจังหวะเนี้ย
มันมีแค่สองสีไง กูวัดเลย
เฮือเฮือ
โอ้ ไม่มีค่าอะไรเลย
ถือเลยมั้งอะไม่มีไพ่บวกเลยเหรอ
พี่ถือเหลืองอยู่6 ใบอะพี่พยอยออกไป จั่วมันจะเหลืองเหลืองเหลือง โอ้ชีวิต
ว่าแล้ว
คนละ3ฝาเนาะเบา
แด่อูโน่
อูโน่
โอ้ย ลดลงลดลงลดลง เหลือฝาเดียววะ กูนอนอยู่บ้านกูสบาย
ทำไมเราไม่แยกย้ายนอนกันตั้งแต่ตอนทุ่มครึ่งเหรอพี่
เอาอีกเปล่ามีใครอยากแก้มือเปล่า
ขอร้อนแก้อยู่แล้ว
เปลี่ยนเป็นสีเหลือง มันหมดมือแล้ว
อ้าว
กูก็ลืมดูไพ่
โอ้โหมันจะถืออะไรขนาดนี้เนี่ย
โอ้อมนี่อมเรียกอมมะเนี่ย
ลงได้ใบเดียว
แถวบ้านก็เรียกอมมะเนี่ย
เฮ้ย
ลง
อ๋อ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยเห็นไหมมันชนะแล้วบวกสี่มาสี่ตาพี่ว่าสุดท้ายมันไม่บวกสี่
กูไปเข้าก่อนแล้ว
สี่ตา
เฮ้ยมึงซ่อนไพ่ปะเนี่ย มึงอยากรวยปะ หาเขาบ่อน มึงหาเขาบ่อนเลย
เกมที่5ถ้าเกมนี้มันชนะอีกเรากระทืบมันไหม เดี๋ยว ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
ทำไม เอ้าไม่ได้เส้นเจ้าที่เหรอ
อันนี้กินกี่ฝา
โอ้โห
ฝาเดียวไงฝาเดียวไง โอ้ย
ขอร้อนขอร้อนมากเลยว้าวว้าวว้าวอยู่คอ ไก่กูไปไหนวะ
อยู่นู่น
คิดถึงไก่
พักกองเหรอ
นี่ใจเข้ามาซากไข่ดีกว่าวะ
เหนือวิญญาณไหมเนี่ย
รอบนี้เคี้ยวกระดูกวะล่ะ
เขียนกระดูกบาดกระเพาะโรงพยาบาลไกลนะ นี่เล่นถึงตายแล้วปะเนี่ย Good morning นอนหลับสบายครับเมื่อคืนนอนหลับสบายวะ
ร้อนมากเลยช่วง
ก่อนจะตี 5เนี่ยร้อนมากเลย
รู้สึกจะหนาวตอนแค่ตี 5มั้ง
อากาศเย็นนะครับแต่ไม่มีลม ที่นี่ตอนกลางคืน ใครแนะนำให้เปิดเต็นท์นอนถ้าไม่กลัวยุง ถ้ากลัวยุงก็ร้อน ผมมีแล้วฟังเมื่อคืน
เจอแล้วเหรอ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย
บอกมันดิ
คือเมื่อคืนอะมันร้อน มันเงียบมากใช่ไหม ได้ยินนะได้ยินเสียงแบบคนเดินอะอยู่แบบข้างๆเต็นท์อะ ข้างตรงประตูหน้าต่างที่ผมเปิดใช่ไหมคือไม่ได้คิดอะไรง่วงไอ้ก็จะนอน เสียงมันเริ่มมาใกล้ๆเว้ย มันมาใกล้ก็ไม่ได้สนใจคือหลอนแล้วอะก็หลอนแล้วอะ คือคนกลัวผี สักพักเหมือนจะว่ามันมีแสงอะ แสงในเต็นท์อะไรเงี้ยหลับตาปุ๊บคนเราเวลาอะไรมาผ่านมันจะ
อืม ครับ
เออก็ลืมขึ้นมาดูคือแบบมันแบบ เป็นหัวดำๆอะที่ช่วงตอนนั้นอะ ก็เพ่ง คือแบบ ช็อกแล้วอะ เหมือนแบบนั่งอยู่อะนั่ง เอาไว้เคลียร์ดูเอาไว้รู้เรื่อง หมาเฮียพี่มาแดกไก่ตรงนี้ที่เราทิ้งไว้เมื่อคืนอะ เออ
ขนลุกเลยอะ หิวข้าว
แบบไหนวะหิวข้าวแล้วขนลุก เหี้ย
นี่กูอัดทำไมวะเนี่ย
<laughs>
นี่โคตรเปลืองเมมเลย
เดี๋ยวเราตอนนี้เราออกมาจากบ้านตาหรั่งเรียบร้อยแล้วครับ2 วัน 1 คืน
ตอนนี้เราอยู่ที่บางจากคาเฟ่
อยู่ที่บางจากคาเฟ่
ครับ
สำหรับคนที่ชอบสายแคมปิ้งนะครับแนะนำก็โอเคเงียบสงบดี ไม่วุ่นวาย ก็ใครที่ชอบความชิลก็ไปได้
ถ้าโชคดีอาจจะได้เห็นทางช้างเผือกด้วยตาเปล่า ยอดมาก
ถ้าโชคดีก็อาจจะเห็นผู้หญิงแก้ผ้าอาบน้ำใช่ คลิปต่อไปไปไหนก็รอดูนะครับอีกประมาณปีครึ่งแล้วก็ไปเที่ยวกันเก็บตังค์ก่อนหมดแล้วตังค์ สำหรับทริปหน้านะครับอยากรู้ว่าเราจะพาโดดงานไปที่ไหนรอชมเลยนะครับ